สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็บรรยากาศบ้านที่หัวหินนะคะ อันนี้ฝนก็ตกดีดีตั้งแต่มาเนี่ยก็คือช่วงบ่ายตกทุกวันค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ตกลินนะคะ น้อยๆ <laughs> อันนี้เยริซ่าก็เริ่มจะได้พักผ่อนนะคะ เพราะว่าเอ่อได้นอนบ้างนะคะ <laughs> แต่ช่วงเอ่อ สามสี่วันแรกคือคือนอนไม่ได้เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ต้นมะละกอก็เอาออกนะคะ เพราะว่ามะละกอสุกแล้วนกก็มาแล้วก็มาขี้มาอะไรนะคะทุกคน แล้วก็ก็มะละกอก็สุกแล้วก็เน่ามันมันก็เหม็นค่ะทุกคน ก็เลยประจวบเหมาะกับนกมาแล้วก็แล้วนกก็มาอยู่ตรงสระว่ายน้ำอะไรประมาณนี้เราก็เลยไม่อยากให้ให้นกมานะคะ อันนี้ก็มาดูบรรยากาศเฉยๆนะคะ เอ่อสระปีนี้ก็กลับมาคนสวนก็ดูแลสวนแล้วก็สระดีมากค่ะ ตอนนี้แล้วก็น้ำก็ใสนะคะ อันนี้เยริซ่าก็ แต่ปล่อยปลาไว้ที่ศาลานะคะ ศาลาเขาก็จะมีปลาคาร์ฟหายหมดค่ะทุกคน มีนกมาเหมือนเหมือนนกปากยาวอะค่ะทุกคน เอ่อแล้วก็มากินปลาตัวเล็กตัวน้อย วันนี้เยริซ่าเพิ่งจับได้ค่ะทุกคน นกปากแหลมๆนะคะ ที่เขาแบบว่าเอ่อดำน้ำได้นะคะ แล้วก็ไปกินปลาเรา แล้วถ้าเกิดว่าตัวใหญ่ๆเขาก็กินไม่ได้ แล้วทีเนี้ยเอ่อนานแล้วค่ะที่ที่สงสัยนะคะว่า เออ นกไปเออ ปลาไปไหน วันนี้ก็เลยจับได้ ก็อยู่ในบ้านเขาก็มาที่เหมือนกับนกเหมือนนกที่แบบเหมือนที่ต่างประเทศอะค่ะทุกคนนกที่เขากินกินปลานะคะ อันนี้ปลาเล็กปลาน้อยก็หายหมด แต่เหลือปลาคาร์ฟตัวใหญ่ตัวเดียวนะคะ อันนี้ก็เยริซ่าก็จะ <laughs> ไม่ไม่ไม่มีปลาเลยค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยที่เคยถ่ายเมื่อก่อนนะคะ หายหมดเพราะว่าเอ่อเขามากินนะคะ วันนี้เยริซ่าอยู่ในบ้านเยริซ่ามองออกมา ก็ก็เห็นนะคะทุกคน ไม่มีปลาเลยค่ะ แต่ก่อนก็คิดว่า เออถ้าปลา <laughs> ก็อยู่ดีๆก็ปลาปลาก็หายหมดค่ะทุกคน บ้านก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> แต่มีคนเขาประกาศขายหลังที่สามนะคะ ไม่นานนะคะทุกคนก็ขายได้ตอนนี้ก็คือมีเจ้าของใหม่มาแล้ว แต่ราคาก็ ก็สิบสี่ล้านจุดจุดห้าเอ่อเยริซ่าเห็นเขาประกาศขายนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขายได้แล้วไม่นาน แต่ถ้าบ้านที่นี่ถ้าเป็นสิบกว่าล้านขึ้นก็ ก็ให้คนกลุ่มที่มีเงินอยู่แล้ว แต่ต้องการบ้านสวยที่เขาต้องการอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขายได้ง่าย บัวค่ะทุกคนบัว ก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นมะละกอออกแล้วประจวบเหมาะ เอ่อ มะละกอเป็นมะละกอแขกดำนะคะ ทุกคนก็เลย เอ่อ เขาจะเนื้อ เอ่อ อะไรนะ เนื้อเหนียว เยริซ่าก็เลย เลยเอาออก แล้วก็ปีแรกเขาก็หวานอยู่นะคะ แล้วพอเข้าปีที่สองก็ ก็ไม่หวาน ก็เนื้อเป็นยังไงก็ไม่รู้ เอ่อ ประจวบเหมาะก็ นกก็มานะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ เยริซ่าก็ อยู่อย่างนี้แหละค่ะ วันวันหนึ่งก็ไม่รู้ยุ่งอะไรนะคะ ทุกคน หมดวันไปเฉยๆ โอเคค่ะ ทุกคนมาชม เอ่อ บรรยากาศฝนตก บ <laughs> รรยากาศบ้าน กลับมาบ้านเป็นยังไงบ้านก็โอเคนะคะ เพราะว่าตอนช่วงที่เยลิซ่าไม่อยู่ก็มีคน เอ่อ แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดบ้างเป็น เอ่อ เอ่อ อาทิตย์ละครั้งค่ะทุกคน แต่อันนี้ก็ฝนตกแล้วจะเข้าบ้านไปก่อนนะคะ